อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 20 เมษายน 2025 นะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีตอนเช้านะครับ ตี 5:21 นาทีนะครับ ฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำค่ำคืนวันเสาร์ก็ ทั้งหมด 5 คู่จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมาสรุปผลกันนะครับ ตั้งแต่คู่แรกนะครับ ถึงคู่ที่ 5 เลยนะครับ คู่แรกนะครับไปที่ Gtech Community Stadium นะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านถล่มเจ้านกนางนวลไบรตันไป 4-2 เก็บ 3 แต้มไปได้เลยโทมัสแฟรงค์เก่งจริงๆเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ แม่ก็ผิดฟอร์มไปจากนัดที่แล้วที่ เกือบทำเซอร์ไพรส์ลิเวอร์พูลคาถิ่นแอนฟิลด์ไปได้นะครับเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันทีมที่ตกชั้นไปเรียบร้อยแล้ว1-1นะครับ แต่ถึงยังไงก็เกรแฮมพอตเตอร์ก็ น่าจะนำทีมเวสต์แฮม ผ่าน ในฤดูกาลนี้ได้นะครับอย่างน้อยก็ไม่ให้ตกชั้นนะครับเนื่องจากว่าอยู่อันดับที่ 16-17 เนี่ย คะแนนมันห่างจากโซนตกชั้นขออภัยเกือบ 15 คะแนนนะครับเกือบ 15 คะแนนกว่านะครับ น่าจะยาก แต่ก็ยังทฤษฎียังพอเป็นไปได้อยู่ที่จะตกชั้นนะครับ ห่างอยู่ประมาณ 15 คะแนนก็ยังเหลือ การแข่งขันอีก 5 แต้มอีก 5 นัดอยู่5 5 35พอเป็นไปได้อยู่ที่จะตกชั้นแต่ยากไม่น่าตกแล้วแหละ คู่ที่ 3 นะครับไปที่กูดิสันพาร์คนะครับคู่นี้แอดมินนั่งดูอยู่ เอเวอร์ตันนะครับ เปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-2นะครับ ก็ ครึ่งแรกก็พอสูสีสูสีอยู่นะ ก็พอสูสีพอมาครึ่งหลังคนละเรื่องเลยก็ เปลี่ยนโดกูลงมาเนี่ยเอฟเฟกต์มันต่างกันเลยเอฟเฟกต์ในการเข้าทำมันต่างกันเลยโดกู น้องมันทำ กาบสายได้มีสีสันดีนะครับ แล้วก็ คมกว่าครับแมนซี่นี่คมกว่านะครับ ก็เลยเฉือนเอาชนะไปได้ครับรักษาพื้นที่ UCL ได้นะครับ เก็บมา 3 แต้มได้ คู่ที่ 4 นะครับคริสตัลพาเลสนะครับเปิดเซลเฮิร์บพาร์คเสมอกับบอร์นมัธไป0-0นะครับ และคู่สุดท้ายของเมื่อคืนนี้ แอสตันวิลล่านะครับเปิดวิลล่าพาร์คถล่ม แชมป์คาราบาวคัพ นิวคาสเซิลไป4-1นะครับ ก็ทำให้แอสตันวิลล่าเนี่ยครับ เบียดหานอตติงแฮมฟอเรสต์ แบบเขาเรียกอะไรหายใจรดต้นคอเชียวแหละมันแต้มเท่ากันเนาะต่างกันที่ลูกได้เสีย ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยฟอเรสต์เนี่ย ก็ยังรั้ง เขาเรียกว่ารั้งอันดับที่ 5 พื้นที่นี้อยู่ชั่วคราวนะครับจนกว่าเชลซีจะมี ผลการแข่งขันที่เก็บ3แต้มได้ในวันนี้นะครับ 20 นาฬิกาไปเยือนฟูแล่มนะครับไปเยือนฟูแล่มก็ ถือว่าหนักอยู่ แต่ถ้าอยากจะเข้า UCL ต้องชนะนะครับเพื่อที่จะดีด ทาง Nottingham Forest และแอสตันวิลล่าลงไปนะครับเพื่อที่เชลซีจะได้ขึ้นไปอยู่อันดับที่ 5 แทนนะครับเอาไปเอามา Nottingham Forest จะได้ไป UCL หรือเปล่านี่ ก็มันมีอาถรรพ์ในการ โค้ชยอดเยี่ยมในเดือนมกราคมธันวามกรามีความอาถรรพ์อยู่นะครับ คืนนี้นะครับมาดูคืนนี้ก่อนนะครับ ไปที่พอร์ตแมนโรดก่อนนะอิสวิตเนี่ยจะเป็นคู่แรกเลยครับที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับ จะลดเหลือ13แต้มมันก็งั้นแหละเพราะว่านำขาดเกินไปนะ13แต้มเนาะ ลิเวอร์พูลนำขาดเกินไป ก็อย่าแพ้ก็แล้วกันอาร์เซนอลหรืออย่าเสมอ อะไรประมาณนี้ต้องเก็บให้ได้3แต้มนะครับก็มีความเป็นไปได้อยู่ว่าน่าจะเก็บ3แต้มได้เนื่องจากฟอร์มสุดๆเลยครับแล้วอิสวิตเนี่ยว่าตามตัวตกชั้นไปแล้วแหละแต่ว่าทางทฤษฎียังไม่ตกหรอกแต่ว่าดูแล้วน่าจะไม่รอด นี่คือคู่แรก คู่ต่อไปนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ทีมอันดับที่14ของตารางจะเปิดโอลด์แทฟฟอร์ด ต้อนรับการไปเยือนของเจ้าม้าป่าวูฟแฮมตันนะครับนี่ก็น่าจะรอดแล้วครับวูฟแฮมตันถึงแม้ว่าจะอยู่เหนือโซนตกชั้นอยู่ประมาณ10แต้มก็12แต้มอะไรประมาณนี้แต่ว่า วันนี้หากวูฟแฮมตันมีแต้มก็ น่าจะผ่านได้ครับ ไปที่คาเวนคอตเทจนะครับฟูลแลมนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีก็ยังว่านะครับเชลซีต้อง3แต้มนะครับถึงจะเข้าสู่พื้นที่ UCL ตามตารางเลยครับถ้าดูตารางประกอบนะครับ แล้วก็คู่ที่4ค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ 4 ทุ่มครึ่งนะครับลิเวอร์พูลไปเยือน King Power Stadium Leicester City นะครับทีมอันดับที่19ของตารางที่น่าจะตกชั้นไปเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับสเปอร์นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Nottingham Forest คู่นี้ขออภัยแล้วไปเตะกันคืนวันอังคารดึกๆวันอังคารตี 2นะครับที่ Tottenham Hotspur Stadium นะครับสเปอร์เนี่ย หลังอันดับที่15ผลงานไม่ค่อยสู้ดีครับถึงแม้ว่า มองว่าจะเข้า ลีกในบอลถ้วยยุโรปก็ตามเหอะก็ ดูทรงแล้ว น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรในซีซั่นหน้านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ผู้บริหารนะครับ ดังนั้นก็ทำให้ตารางเป็นไปตามนี้เลยครับลิเวอร์พูลนะครับ คืนนี้นะครับจะไป79แต้มได้หรือไม่นะครับตั้งเป้าไว้ที่89แต้มนะครับ ถ้าเก็บ3แต้ม ได้คืนนี้จากเลสเตอร์ก็จะเหลืออีก10แต้มนะครับ นั่นคือซูเปอร์คอมคาดการไว้ว่าอย่างนั้นนะครับ นำห่างจากอาร์เซนอลอยู่13แต้มนะครับเช่นเดียวกันนะครับอาร์เซนอลเนี่ย ต้องเก็บ3แต้มให้ได้นะครับเพื่อให้อยู่ในเส้นทางที่ว่ายังพอเป็นไปได้ที่จะ ไปถึงแชมป์ไล่ลิเวอร์พูลได้หรือไม่นะต้องเก็บ3แต้มไว้ก่อนนะครับมี63แต้มนะครับอยู่ที่2อาร์เซนอลนะครับ ตามด้วยนิวคาสเซิลนะครับเมื่อคืนนี้แพ้อย่างหลุดลุ่ยต่อแอสตันวิลล่าเลยครับ1-4นะครับไปเยือนที่วิลล่าปาร์คฟอร์มออกทะเล ออกมหาสมุทรไปเลยนะครับ มี59แต้มนะครับ ตามด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรือใบสีฟ้ามี58แต้มนะครับอยู่ใน พื้นที่ UCL นะครับ ไม่เห็นคูตานอสนะครับ ลองติดตามข่าวดูแล้วว่าเหมือนกับว่า ทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างซ้อมกับเป๊ปกาวิโอล่านะครับ ก็ใจเย็นๆกันนะครับถ้าหากว่าเป็นเรื่องข่าวตามข่าวจากต่างประเทศนะเป็นเรื่องจริงก็ใจเย็นๆกัน เขาอาจจะไม่ได้ยินเสียงแอดมินหรอกแต่ว่า สื่อไปอย่างนั้นแหละก็ใจเย็นๆฟุตบอลมันก็คล้ายๆกับ ลูกบิลเลียดแหละ ลูกกลมๆนะเอาแน่เอานอนไม่ได้ อารมณ์คนเราก็ต้อง นะ อันดับที่5เป็น Nottingham Forest มี57แต้มนะครับ ก็แพ้2นัดรวดแล้วนะครับ Forest เนี่ยไปเจอ กับสเปอร์นะครับสเปอร์ก็ต้องการแต้มแล้วก็ Nottingham Forest ก็ต้องการแต้มเอาไปเอามานี่ Nottingham Forest จะหลุดลงมาถ้วยรองยุโรปนะเนี่ยถ้วยยูโรป้าไป จะไม่ติด1ใน5จะไม่ไป UCL แล้วดูส่งแล้วเนี่ย อันดับที่6คือแอสตันวิลล่านะครับ57แต้มผลงานสวยหรูเลยครับ5นัดล่าสุดชนะรวดเลย ตามด้วยเชลซีนะครับไปเยือนฟูลแลมนะหากเก็บชัยชนะได้นะครับเนี่ยจะดีดฟอเรสต์และแอสตันวิลล่าลงมาเลยนะครับ มี54แต้มนะครับ บอลมัดนะครับขึ้นไป top five อยู่พักหนึ่ง มาหล่นมาอยู่ที่8นะครับมี49แต้มนะครับ ตามด้วยอันดับ9นะครับฟูลแลมนะครับ ตามด้วยฟูลแลมนะครับมี48แต้มเนี่ยก็ดีใจอยู่พักหนึ่งที่ชนะลิเวอร์พูล ก่อนนัดนี้ ก็เดี๋ยวก็แพ้เชลซีอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่า วันนี้นี่เปิดคาเวนคอตเทจนะครับก็อาจจะ มีความได้เปรียบในด้านเป็นเจ้าบ้านก็ได้นะครับ อันดับที่10คือไบรตันนะครับ48แต้มนะครับตามด้วยเบรนท์ฟอร์ดนะครับ มี46แต้มผลงานสวยหรูเลยเมื่อคืนนี้ อันดับที่12คริสตัลพาเลสนะครับเก็บได้1แต้มนะครับมี44แต้มนะครับ เอเวอร์ตันนะครับ38แต้มนะครับตามด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ38แต้มเช่นกันนะครับสเปอร์นะครับมี37แต้มนะครับ ตามด้วยเวสต์แฮมนะครับ36แต้ม วูฟแฮมตันมี15แต้มอุ้ยวูฟฟอร์มดีจังเลยอ่ะ ก็ สถิติ 5 นัดล่าสุดชนะ 4 เสมอ 1สุดๆนะครับวูฟแฮมตัน ก็มาลบกันกับอีสวิชด้วยมี 21 แต้ม 14 แต้ม หากเก็บแต้มได้ ก็น่าจะทางการนะครับระหว่างวูฟกับเวสต์แฮมเนี่ยหากเก็บแต้มได้สัก 1 แต้ม 2 แต้มเลยก็น่าจะผ่านนะเพราะว่า หลุดอาทิตย์นี้ก็เหลืออยู่แค่ 5 นัด5 นัดก็ 15 แต้มเป็นไปไม่ได้ที่จะเก็บแต้มได้ทั้งหมด 15 แต้มสำหรับอิสวิตนะครับ อย่างน้อยคืนนี้ ต้อง 3 แต้มก่อนถ้าสมมุติว่ามีลุ้นหนีตกชั้นนะครับ เลสเตอร์ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับตกชั้นแล้วเรียบร้อยแล้วแหละกับเซาท์แฮมป์ตันรวมทั้งอิสวิตด้วยแหละแอดมินว่าอย่างนั้นเลย 18 19 20เนี่ยไม่มีลุ้นอะไรแล้ว เตรียมทำงบดุลงบต้นทุนที่จะลงไปสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพได้เรียบร้อยแล้วแหละ นี่สำหรับวันนี้ก็ นี่คือทั้งหมดของพรีเมียร์ลีกของค่ำคืนนี้นะครับและก็คืนที่ผ่านมานะครับ ตามตารางเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีเย็นนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ